มีรถเชฟจอดมากสุดในภาคตะวันออก สีดำแม็กใหม่ยางใหม่ปีสิบแปด สีดำซิ่งซิ่งปีสิบเก้า สีเทาคูคูปีสองพันยี่สิบ สีแดงแต่งเทพปีสิบเจ็ดหูซิ่งซิ่งแบบนี้สี่ประตูปีสิบแปดขายเบามาก ปียี่สิบสีน้ำเงินประกันศูนย์หนึ่งปี น้ำเงินปีสิบเก้าแต่งท่อลั่นๆสี่ประตู แอล ที สิบเก้านะครับหรือจะสีขาวปีสิบเก้าเหมือนกันหรือถ้ายังไม่ถูกใจสีน้ำตาลไหมครับปีสิบเก้า แดงเดิมหรือจะดำเดิมดีครับ แดงตัวสูงย้ายแหนบโหลดเตี้ย หรือจะทรงเดิมวิ่ง สองหมื่น กิโลตัวสูงนะครับ น้ำเงินคันนี้ก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ยปีสองพันยี่สิบเลย หรือจะสี่ประตูออโต้ดีครับ หรือจะคันนี้ดีสีขาวตัวสูงเหมือนกันนะครับ รถเชฟมีให้เลือกมากที่สุดในประเทศที่บุญชัยยะจังหวัดระยองนะครับ